วังตุมหากังปริจชามิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความหมายความนี้ถ้าหากว่าท่านทั้งหลาย ว่าตามไปตามประเพณี ก็ไม่เห็นว่าจะมีประโยชน์อะไร แล้วก็เสียเวลาว่าตาม นั่งเล่นนอนเล่นเสียดีกว่า เวลาที่ว่าตามไปนี้ก็จงนึกถึง ในสมัยที่องค์สมเด็จพระมหามุนีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะที่พระองค์ทรงแสวงหาพิเนศกรม และก็วันบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ในตอนนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงเป็นกษัตริย์ สมเด็จพระทรงสวัสดิ์เห็นว่าการเป็นกษัตริย์ไม่เป็นปัจจัยของความสุข การมีทรัพย์สินการมีครอบครัวมีบริวารเป็นปัจจัยของความทุกข์ ฉะนั้นพระองค์จึงได้ทรงสละความสุขที่ชาวโลกเขาเรียกว่าสุข แต่ว่าพระองค์เห็นว่ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ละทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งยศถาบรรดาศักดิ์วาสนาบารมีทรัพย์สินบุตรภรรยา ออกแสวงหาพระวิเนศกรม ทรงเห็นว่าการอยู่คนเดียวเป็นปัจจัยของความสุขเป็นอันดับแรกไม่มีกังวลมาก แล้วก็หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ทรงใช้ความพยายามในการที่จะปฏิบัติให้บรรลุมรรคผล อาการทุกอย่างที่อาจารย์สมัยนั้นเขาสอนทำทุกอย่างแม้แต่การทรมานตน จึงกระทั่งร่างกายซูบผอมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยอมทำ แต่ได้ว่างานนั้นไม่สำเร็จมรรคผลต่อมาองค์สมเด็จพระทศพล จึงได้ตรงทรงตัดสินพระทัย ในวันวิสาขบูชากลางเดือนหก ทรงนั่งอยู่ที่โคนโพ แล้วก็ทรงดำริว่าถ้าเราไม่บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด เลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งไปก็ตามที หรือว่าชีวิตตินทรีย์ของเราจะตายไปก็ตาม เราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้เด็ดขาด นี่ความหมายนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถถือว่าชีวิตไม่มีความหมาย ร่างกายมีความเกิดขึ้นแล้วก็ตาย แต่ถ้าเราจะตายเพราะอาศัยไม่ได้ความดีคือจิตบริสุทธิ์เราจะยอมตายเสียดีกว่า ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทและพโยคาวจรทั้งหลายโดยทั่วหน้า เวลาที่ตั้งท่านตั้งใจเจริญพระกรรมฐาน ก็จงตั้งใจเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระวิชิตมาร คือว่าตั้งความเพียรจริงๆว่าผลใดที่คำสอนรับไปแล้วเราจะปฏิบัติด้วยชีวิต จะใช้อารมณ์ในคิดตัดความชั่วอยู่เสมอตลอดเวลา ไม่ใช่แต่เฉพาะเวลามันนั่งรับฟัง ขณะใดที่ยังตื่นอยู่เราจะไม่ยอมวางอารมณ์ที่ตัดกิเลส และยังคิดว่าชีวิตของเรามีค่าน้อยกว่าชีวิตขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ เพราะว่าไม่ได้เป็นกษัตริย์ มีทรัพย์สินไม่ถึงพระองค์ มีวาสนาบารมีไม่ถึงพระองค์ ทำไมจึงจะไปนั่งห่วงใยทรัพย์สินและชีวิต ซึ่งมันมีค่าน้อยกว่านั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารมีสมบัติมากกว่าทำไมจึงไม่ห่วง เพราะว่าความห่วงมันเป็นกังวลมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ นับตั้งแต่วันเกิดมาถึงวันนี้เราเคยมีความสุขอะไรบ้าง เอาจิตเข้าไปคิดกันไว้ นี่ก็ตั้งใจว่าถ้าความดีที่เราศึกษาไว้แล้วนี้มันไม่ดีถึงที่สุดเพียงใด เราก็ตายเสียดีกว่า ชีวิตนี้ไม่มีความหมาย เพียงแค่จะเอาชนะกำลังใจในด้านของความชั่วเราทำไม่ได้การเกิดมาของเราก็จัดว่าเป็นโมฆะบุรุษโมฆะสตรี คำว่าโมฆะก็หมายความว่าเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทที่สมาทานพระกรรมฐานแล้ว จึงน้อมนำเอาจริยาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมาปฏิบัติ ถ้าว่าเราจะฝึกฝนในความดีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์สอน แต่ว่าเราจะนั่งรับฟังอย่างเดียว และทำจิตให้มันอยู่ในขณะขอบเขตในคำสอนชั่วขณะหนึ่ง อย่าลืมว่าวันหนึ่งมันมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เวลาหลับก็เรื่องของมัน แต่ว่าเวลาตื่นอยู่นี่จงอย่าให้จิตว่างจากอารมณ์ของความดีที่เราตั้งใจ ต่อจากนี้ไปก็อย่าขอพูด ถึงเรื่องอาหาเรปฏิกูลสัญญา และว่าก่อนที่จะพูดถึงเรื่องอาหาเรปฏิกูลสัญญาอย่าลืมว่าอาหาเรปฏิกูลสัญญานี้ เมื่อเราเริ่มจับขึ้นอารมณ์ต่ำสุดก็คืออารมณ์ของพระอนาคามี ถ้าจะพูดกันไปตามความจริงแล้วถ้าจับจุดนี้ก็ควรจะจับเป็นจุดที่เรียกกันว่าอารมณ์ของพระอรหันต์ เพราะว่าอาหาเรปฏิกูลสัญญาเป็นเรื่องของพุทธจริตคือคนที่มีจิตฉลาด ถ้าคนที่ไม่ฉลาดปฏิบัติกรรมฐานบทบทนี้ไม่มีผล แต่ในฐานะที่เราเกิดมาทันศาสนาขององค์สมเด็จพระทศพล เราไม่ฉลาดแต่ว่าพระพุทธเจ้าฉลาด ในเมื่อเรามารับถ้อยคำคำสั่งสอนของคนฉลาดแล้วเรายังจะกลับโง่อีก ก็เป็นที่น่าสมควรแล้วที่จะกลับไปสู่อบายภูมิ นี่ก่อนที่เราจะทำอะไรทั้งหมดขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าลืมเรื่องของอานาปานุสติกรรมฐาน การทรงอารมณ์ให้อยู่ในอำนาจของลมหายใจเข้าออก ทำสติรู้อยู่ว่านี่ลมหายใจเข้า ขณะนี้ลมหายใจออก ขณะนี้ลมหายใจเข้ายาวหรือสั้น ขณะนี้ลมหายใจออกยาวหรือสั้นรู้อยู่เสมอนี่อย่างหนึ่ง สำหรับที่พูดมันนี่เป็นด้านของมหาสติปัฏฐานสูตร สำหรับในพระกรรมฐานสี่สิบ เราพยายามกำหนดรู้ลมสามฐาน เวลาหายใจเข้าลมกระทบจมูก กระทบหน้าอกกระทบศูนย์เหนือสะดือ เวลาหายใจออกกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจมูกหรือริมฝีปาก การทรงอารมณ์เป็นสมาธิอย่างนี้ต้องทำเป็นปกติและให้ทรงตัว ถ้าเราจะภาวนาด้วยก็ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจนึกว่าโธ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำภาวนานี้ไม่จำกัด ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทมีความพอใจในคำภาวนาว่ายังไงซึ่งมันเป็นกุศล และก็ปฏิบัติมาจากที่อื่นในคำภาวนาอย่างนั้นจะมีความคล่องตัวดีแล้ว ก็ใช้คำภาวนาอย่างนั้นนั่นแหละไม่ต้องเปลี่ยนมาเป็นพุทโธก็ได้ ถ้าขืนเปลี่ยนกำลังใจก็จะวอกแวกกระสับกระส่ายไม่ทราบว่าจะเอาอะไรดี การทรงจิตอย่างนี้ไว้เป็นปกติให้จิตมีอารมณ์สบาย จิตใจมีความสุขตั้งอยู่ในเอกัคตารมณ์ ไม่วอกแวกไปสู่อารมณ์อย่างอื่นมีความชุ่มชื่นมีความสุข เมื่อคลายจากอารมณ์นี้แล้วก็มาพิจารณาในด้านอาหาเรปฏิกูลสัญญา ถ้าพิจารณาไปเห็นว่าจิตจะเฟื่อง อารมณ์จะไม่ทรงตัวอยู่ในขอบเขตก็ละการพิจารณาเสีย แล้วก็มาจับลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนาต่อไปให้จิตทรงตัว อีกประการหนึ่งขณะที่จะนอน ให้ใช้คำภาวนาหรือว่าพิจารณาจนกว่าจะหลับไป ถ้าพิจารณาหรือภาวนาจนหลับไปแสดงว่าขณะที่จะหลับจิตเข้าถึงปฐมฌานเป็นอย่างต่ำในขณะที่หลับถือว่าเป็นผู้ทรงฌานอยู่ และพอตื่นขึ้นมาแล้วก็ภาวนาและพิจารณาต่อไปจะลุกขึ้นมานั่งหรือนอนอยู่อย่างนั้นก็ได้ ทำให้ใจสงบสงัดที่สุดหรือว่ามีปัญญาเฉียบแหลมที่สุด จนกระทั่งถึงเวลาที่เราจะต้องลุกขึ้นมาประกอบกิจการงาน และวันทั้งวันขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านครุ่นคิดถึงคำพิจารณาในหารีปฏิกูลสัญญาเทียบกับกาย หรือว่ากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนาไว้เป็นปกติ อย่างนี้ความวุ่นวายของจิตมันก็ไม่มี จิตจะมีอารมณ์เป็นกุศลจะมีอารมณ์มีแต่ความสุข ขึ้นชื่อว่าความทุกข์ความหนักในด้านของใจมันจะไม่มี ถ้าทำได้อย่างนี้ทุกท่านขึ้นชื่อว่ามรรคผลไม่เกินวิสัยของท่านในชาตินี้ ต่อแต่นี้ไปหรือเวลาสิบห้านาที ก็จะขอนำเอาอาหาเรปฏิกูลสัญญาในด้านสังขารุเปกขาญาณมาแนะนำกับท่าน ขอให้ถือว่าการพูดนี่เป็นการแนะนำ และก็จงใช้สัญญาความจำ และก็ปัญญาความคิด พิจารณาให้มันแยบให้มันละเอียดละออออกไปโดยใช้กำลังสมาธิที่ทรงไว้ได้เป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาช่วย อย่างนี้อารมณ์แห่งนิพพิทาญาณก็ดีสังขารุเปกขาญาณก็ดีมันจะมีกับท่าน สังขารุเปกขาญาณและนิพพิทาญาณเป็นญาณของในวิปัสสนาญาณเก้า ที่นำเฉพาะสองอย่างมาแนะนำกับท่านก็เห็นว่าอีก อีกไปอีกห้าอย่างหรือหกอย่างนั้นไม่มีความสำคัญมีความสำคัญอยู่แค่นี้ ในวันก่อนได้แนะนำมาถึงด้านนิพพิทาญาณ ว่าเรื่องของอาหารทั้งหมดที่เรากินเข้าไปมันมาจากพื้นฐานของความสกปรก พูดอย่างนี้นึกออกหรือยัง สัตว์ทุกตัวที่เรากินเข้าไปมันสะอาดหรือว่าสกปรก พืชผักทั้งหลายที่เรากินเข้าไปมันสะอาดหรือสกปรก ปุ๋ยที่ทำให้ใส่ให้ให้พืชงามมันสกปรก สัตว์ทุกตนมีเลือดมีคาวมีอุจจาระมีปัสสาวะมันสะอาดและสกปรก ในเมื่อเรากินของสกปรกเข้าไปแล้วมันก็สร้างร่างกายเราให้เกิดขึ้นงอกงามขึ้นและทรงตัวอยู่ เป็นอันว่าร่างกายของเรานี่จะทรงอยู่ได้เพราะอาหาร ที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงตรัสว่าสัพเพสัตตาอาหารติกา สัตว์ทั้งหลายจะทรงอยู่ได้เพราะอาหาร ในเมื่อสิ่งที่สร้างร่างกายเราให้ทรงอยู่และเติบโตขึ้น และเจริญขึ้น มันเป็นของสกปรก แล้วก็ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีมีจุดไหนบ้างที่สะอาด ในเมื่อมันสร้างขึ้นมาจากความสกปรกมันก็สกปรกตลอด กายเราก็สกปรก กายเขาก็สกปรก ในเมื่อกายมันสกปรกกายเราสกปรกกายเขาสกปรกทำไมเรายังจะพอใจความสกปรกอยู่อีกหรือ ตรงนี้จงใช้ปัญญาของท่านพิจารณาดู ว่าไอ้ของสกปรกอย่างนี้เราควรจะเอามันไว้ต่อไปไหม เราควรจะมีต่อไปไหม ถ้าเราจะนึกรักคนต่างเพศสักคนหนึ่ง เราก็มานั่งใช้ปัญญาพิจารณาดูว่า ในเมื่อคนนั้นเขาเกิดมาจากพื้นฐานแห่งการสกปรก การก่อชีวิตขึ้นก่อชีวิตขึ้นในหลุมของความสกปรก ต่อมาความเจริญวัยจากอาหารอาหารที่สร้างให้ร่างกายเขาเจริญขึ้นมามันก็มาจากของสกปรก และเรายังจะพอใจในความสกปรกของพื้นฐานร่างกายของบุคคลนั้นอีกหรือ หรือว่าร่างกายของเรามันดีกว่าเขาหรือเปล่า ร่างกายของเรามันก็มาจากพื้นฐานจากหลุมของความสกปรกเหมือนกัน และในเมื่อร่างกายเราก็สกปรกร่างกายของบุคคลหนึ่งก็สกปรก ความรู้สึกที่เรามีความพอใจนั่นคือเราต้องการของสะอาดของสวย ของดี แต่ได้ว่าร่างกายของเรานี้มันก็ไม่ดี ร่างกายของอีกฝ่ายหนึ่งมันก็ไม่ดี เราจะเอาของสกปรกคือความความไม่ดีเข้าไปบวกกันมันก็เพิ่มความสกปรกมากขึ้นมากขึ้น แต่ความจริงวันนี้น่าจะพูดถึงอริยสัจแต่ยังไม่พูดถึงเราพูดกันถึงในด้านสมถภาวนาก่อน ต่อจากนี้ไปในเมื่อความสกปรกมันเกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นด้วยสัญญามันจะยังไม่มีความรู้สึกอะไรมาก ถ้ามันเกิดขึ้นด้วยอำนาจของปัญญา มันจะเกิดความรังเกียจทั้งร่างกายเราและก็ร่างกายเขา แต่เนื้อแท้จริงๆนี่พระพุทธเจ้าไม่ต้องการ ให้พิจารณาร่างกายคนอื่นมาก ต้องการให้เห็นว่าร่างกายของเราตามความเป็นจริงว่ามันสกปรกตรงไหนบ้าง ถ้าจิตใจของท่านยังเห็นว่าร่างกายของท่านส่วนใดส่วนหนึ่งมันเป็นของดี ก็ต้องขอยกประโยชน์ให้กับท่านว่าท่านเป็นจอมแห่งความโง่ที่สุด ร่างกายของเรานี้ต้องอาบน้ำทุกวัน ต้องระมัดระวังผิวพรรณทุกวันแค่ผิวนิดเดียวมันยังสกปรก ถ้าลอกหนังออกไปมีแต่เนื้อมันสะอาดหรือว่าสกปรก ลอกเนื้อออกไปคราวนี้เหลือแต่ข้างในสิมีตับไตไส้ปอด มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะเป็นต้นมันสะอาดหรือว่าสกปรก ใช้ปัญญา อย่าใช้แต่สัญญา ความจริงการสอนอย่างนี้ยังไม่ได้เคยรับมา ที่มาพูดให้ฟังก็ก็เพื่อความหวังดี ว่าควรจะคิดกันอย่างนี้ด้วยปัญญาตลอดวัน เมื่อพิจารณาไปแล้วว่าร่างกายเราก็สกปรก ร่างกายของบุคคลอื่นก็สกปรกความจริงมันเห็นง่ายนิดเดียวไม่มีอะไรจะยาก ตอนนี้นิพพิทาญาณมันจะเกิดคือนิพพิทาในด้านสมถภาวนา มันจะเกิดการรังเกียจร่างกายเราเองด้วยแล้วก็ร่างกายบุคคลอื่นด้วยอันนี้ถูกต้อง ถ้าเรารังเกียจนี่ถูกต้อง แต่ว่าความรังเกียจในด้านของนิพพิทาญาณคำว่านิพพิทาญาณนี่เรียกว่าความเบื่อหน่าย มันเกิดขึ้นมามากๆถ้าเราไม่ใช้สังขารุเปกขาญาณ มันก็จะกลายเป็นอัตตนิบาตกรรม อย่างในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ เวลานั้นพระได้ศึกษาจากองค์สมเด็จพระบรมครูมีความเบื่อหน่ายจ้างปริพาชกฆ่าตน ด้วยบริขาร คือของที่มีอยู่ให้เขาฆ่าแล้วก็ให้บริขารคือของที่มีอยู่ให้เป็นรางวัล ปริพาชกฆ่าเสียหลายสิบคนต่อมาองค์สมเด็จพระทศพล ยังได้ทรงแนะนำว่าร่างกายนี้เมื่อกระจายออกแล้วจึงรวมเข้า เขาว่าคำว่ารวมเข้าก็หมายความว่าในเมื่อมันยังทรงชีวิตอยู่ก็ให้มันทรงชีวิตอยู่อย่างนั้นตลอดไป แต่ได้ว่าจิตใจของเราไม่มีความรักในมัน ในเมื่อมันจะหิวเราก็หาให้มันกิน มันจะร้อนเราก็หาของเย็นให้เป็นการระงับทุกขเวทนา มันจะหาหนาวเราก็หาเครื่องนุ่งห่มน้ำให้ แต่เรื่องน้ำใจของเราจริงๆเราไม่มีความพอใจในร่างกายนี้เลย เพราะอะไรว่านอกจากที่มันจะสกปรกแล้วมันก็ยังไม่มีความสุข ที่มันไม่มีความสุขเพราะอะไร เพราะเราต้องการอย่างเดียวคือการอยู่เป็นสุขอย่างไม่มีกิจ คำว่าไม่มีกิจหมายความไม่มีธุระที่ต้องทำให้ร่างกายลำบาก ไม่มีธุระที่ต้องทำให้ร่างกายเหน็ดเหนื่อย เราไม่ต้องการความกังวลใดๆทั้งหมด เราต้องการอารมณ์เป็นสุข เราต้องการร่างกายที่เป็นสุข นี่สำหรับร่างกายของเรานี่มันมีสภาพอย่างนั้นไหม จำได้ไหมว่าตั้งแต่พอตื่นขึ้นเช้าลืมตาขึ้นมาใหม่ๆมันมีอะไรบ้างที่จะสร้างความไม่สบายกายไม่สบายใจ ตื่นเช้าขึ้นมาใหม่ๆหน้ากลางปากเหม็น ต้องไปล้างหน้าต้องแปรงฟัน นี่เป็นงานที่เราไม่ต้องการจะทำ ถ้าเราไม่มีงานนี้ทำกังวลนี้มันก็ไม่มี นั้นนอกจากนั้นต่อมาตอนสายมันก็หิว หิวเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ถ้าหิวมันเป็นสุขเราไม่ต้องกินก็ได้ แต่หิวมันไม่เป็นสุขมันเสียดแทงใจเสียดแทงกาย ทำให้เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจนี่เป็นกังวลเราก็ต้องหากิน นี่เราก็ต้องกินเพื่อยับยั้งความหิว ในการกินเพื่อยับยับยั้งความหิวมันหมดธุระแล้วหรือยัง ก็ยังถ้ากินน้ำเข้าไปกินอาหารเข้าไปมันก็จะต้องกลายมาเป็นอุจจาระและปัสสาวะ ถ้าการต้องการในการมีอุจจาระปัสสาวะต้องถ่าย มันเกิดขึ้นถ้าไม่ถ่ายมันทำไงมันก็ทุกข์สิทุกข์หนัก มันก็เบียดเบียนสร้างความไม่สบายกายไม่สบายใจ ในที่สุดความแก่มาถึงความป่วยไข้ไม่สบายมาถึง ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจมาถึงความตายจะมาถึง ตัวนี้มันสร้างความหวั่นไหวให้เกิดขึ้นกับเราความสบายกายสบายใจไม่มี อาการอย่างนี้มันเกิดขึ้นมากับกายถ้านิพพิทามันมากเกินไปมันจะทำลายตัวเอง ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทรงยึดสังขารุเปกขาญาณ คือว่าทำใจวางเฉยยอมรับนับถือความเป็นจริง ในฐานะที่เราเกิดขึ้นมาแล้วนี่ เรามีหน้าที่ที่จำเป็นจะต้องปฏิบัติมันอย่างนั้น เพื่อเป็นการระงับทุกขเวทนาเกิดตื่นมาล้างหน้าไม่ล้างหน้าก็บางครั้งก็ล้าง ถึงเวลาจะกินก็กิน ก่อนที่จะได้กินต้องหาก็ต้องหาทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าทำตามหน้าที่ แต่ร่างกายอัปรีที่สร้างความเร่าร้อนฟังสร้างความไม่สบายกายไม่สบายใจ และมันเองก็เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกอย่างนี้ จิตเราก็คิดไว้ว่าก่อนจะเกิดเรามันโง่ ถ้าเราไม่โง่เราไม่ยึดถือกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรม ไว้เป็นสมบัติของเราประจำจิตใจเราก็ไม่ได้เกิด เราก็ไปนิพพาน ในเมื่อมันโง่มาแล้วเราก็จะไม่โง่ต่อไป คิดไว้ในใจคือสังขารุเปกขาญาณเขาคิดอย่างนี้ คิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นมากับร่างกายก็ตามทีหรืออะไรจะเกิดขึ้นมากับอารมณ์ก็ตาม ถือว่าช่างมัน ช่างมันธรรมดาของมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ทำไปทุกอย่างทำตามหน้าที่เท่านั้น มันหิวหาให้กินตามหน้าที่ มันร้อนหาความเย็นให้มาระงับทุกขเวทนาตามหน้าที่ มันหามันหนาวหาความอบอุ่นเข้ามาให้ตามหน้าที่ มันป่วยไข้ไม่สบายรักษากายนี้ตามหน้าที่ คือตามหน้าที่หมายถึงว่าระงับทุกขเวทนาชั่วคราว แต่ว่าจิตใจของเราไม่มีความต้องการในมันอีก เพราะอะไรเพราะมันสกปรก แล้วก็มันมีการเคลื่อนไหวเข้าไปหาความทุกข์ตลอดเวลา อะไรจะเกิดขึ้นมาใจเราไม่หวั่นไหวถือว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาของมัน ในใจคิดไว้เสมอด้วยอารมณ์มั่นว่าร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราอีก ขึ้นชื่อว่าความเกิดเป็นมนุษย์ความเกิดเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมไม่มีสำหรับเรา สิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือพระนิพพาน ฉะนั้นความจริงอาหาเรปฏิกูลสัญญานี้น่าจะกล่าวว่า จุดสตาร์ทขั้นแรกนั่นก็คือความเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่พระอนาคามี ที่พูดไว้เพียงแค่พระอนาคามีก็พูดไว้เพื่อคนโง่เท่านั้น อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เวลาที่จะแนะนำกันก็เห็นว่าพอแล้วต่อนนี้ไปสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จนพากันอยู่ในอิริยาบถที่ท่านพึงปรารถนาจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ นั่งท่าไหนก็ได้ถ้าร่างกายสบาย รักษากำลังใจของท่านโดยอำนาจอานาปานุสติกรรมฐาน กับคำภาวนาและพิจารณาให้จิตทรงตัว เวลาจะนอนจงพยายามภาวนาและพิจารณาจนกว่าจะหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมาใหม่ๆยังไม่สายเกินไปจับอารมณ์นั้นไว้ให้ทรงกำลังใจ ถ้าตอนเช้ามืดกำลังใจทรงมากเท่าใดวันทั้งวันอารมณ์ใจของท่านยังมีความสุข และผลที่จะพึงได้ก็คืออริยมรรคอริยผลตามที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส และต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัทตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น อยู่ในอิริยาบถที่ท่านต้องการใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นสมควรจะเลิกสวัสดี